600 บาทนะครับที่ คุณก้อนดินนะครับคุณก้อนดินนะฮะ
สวัสดีครับ FC
คุณก้อนดินนะครับ ที่
โอ้
600 บาทครับผม คุณก้อนดินที่600 บาทนะครับ เอาโชว์หน่อยเทครีวิวนี่มันมีอะไรบ้าง รีวิวหน่อยมีอะไรบ้างรีวิวหน่อย
อ้าว น็อกครับน็อก
ฮะไปรีวิวดิ เร็ว ที่800 บาทครับ800 บาทโอ้โหตดแตกครับผม
โอ้ยตด
เสียงตดบัวบานเองครับผม โอ้โหเดี๋ยวเอาหน่อย อยากเห็นบัวบานตด โอ้โหไม่เห็นบัวบาน
นี่ก็เป็นบรรยากาศสดเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เห็นบานตดไม่เป็นไรครับดูผม
น้องชายผมทำการ
ก็ได้ครับ
ไลฟ์สดอยู่นะครับ
ตอนนี้มาที่800 บาทแล้วช่วยเหลือช้างตกงานนะฮะ วันนี้คร่าวๆก็น่าจะได้ไป
อ๋อ เน็ตก็อ้าว โอ้โห เป็นไรเนี่ย
1,590
เดี๋ยวถอดออกมาเลยดีกว่าครับ
อะไรเนี่ย
ถือเลย
เป็นพัน
ลงนะฮะ
วันนี้ว่าจะเอาสัก โอ้ดู
ภาพก็จะสั่นๆนะทีนี้ครับไม้กันสั่นแบตหมดครับท่านพี่น้องครับโอ้ยเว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 ้ยเหรอออกมา
เฮ้ยเกือบโดนครับเกือบโดนแล้ว
โอ้
ตอนนี้อยู่ที่800แล้ว800 บาทแต่ของ
อันนี้
น้องบัวบานนะครับช่วยเหลือช้างตกงานนะครับผม
ไลฟ์สด ทางเพจนะครับ
นี่นะครับอย่างสวยเลยอันนี้เป็น โอ้ไอ้บานไปแล้วนะ ไอ้บานมันหาเรื่อง
ไป ร่วมด้วยช่วยกันได้นะครับในเพจ
นี่นะครับอะไรเสกเอาเนี่ยพูดอะไรนะ เสียงชัดมากบัว
เอามาขาอ่อนนะครับ
เสียงตดแล้วครับ ไอ้บัว
ใช่ไหม
ตอนนี้มาที่800 บาทแล้วขอบคุณคุณ
เอา สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม
พี่ก้อนดินใต้เงาโพขอบคุณมากนะครับท่านใดที่คิดว่า ฉันไม่อยากร่วมประมูลแต่ว่าฉันอยาก
ลงลาลง
ช่วยเหลือช้างตกงานเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือได้ที่ตรงนี้เลยครับนี่อันนี้เลยครับแล้วก็ขอคนละ1 ไลค์1 แชร์ด้วยครับ1ไลค์ 1 แชร์นะครับ
มาสิลุกขึ้นได้หน่อย อ้วนอยากหยอกใช่ครับ อ้วนเขาอยากหยอกครับผม
เพื่อกระจายข่าวนะ
<laughs>
900 บาทครับ900 บาทที่คุณ สแคนเดอร์ไลน์ครับสแคนเดอร์ไลน์ รู้อ่านว่าลินนะฮะ อยากได้สร้อยคอแดงวัวต้องรอรอบต่อไปคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยกันนะครับผม
โอ้ เอา
ครับเหลืออีก7เดี๋ยว
อายะ
เอาละครับจะนับเวลาแล้วนะครับ9 8 7
เอาอันนี้ก็เป็นการ ไลฟ์สดนะฮะ
6 5 4 3 2 1 0หมดเวลา
มันไม่มีใครเล่นด้วยอะ
โอ้โห ตอนนี้ผมมาดูเม้นต์ก่อนนะฮะว่าใครได้ครับ
ขอบคุณมากครับจากสวีเดน แสดงว่าจากสวีเดนนี่เข้าดูประมูลไม่ได้นะครับ
950นะครับ
ปึ๊บปึ๊บเอา อยากให้เขาเล่นด้วยนะ ถ้าเห็นสีเกษตรปึ๊บ บัวบานจะนอนลงเลยครับ
แล้วก็1-1นะครับเอาเขาจะนับเวลาแล้วนะครับเฮ้ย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 
ถ้าไลฟ์สดนี่ภาพจะสั่นหน่อยนะฮะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม
โอเคครับส่วนคนที่ได้ คือ คุณพี่
<laughs>
กันพิชา
ลงไปลุกแล้ว
นะผมปักหมุดไว้อยู่นะกันพิชา
<laughs> เออ บัวบานไม่น่ารักเหรอ
1,111 บาทขอขอบคุณคุณพี่มากครับที่ประมูลตะขอ
บัวบาน อาจจะ
อันนี้ไปเอาไว้ก็ไปห้อยอย่างนี้นะอยู่ข้างฝาบ้านละทีโอเคครับ
เออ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  เออเออเออดู เออโอ้ย
เพรุ่นมากวะ
โอ้
อันนี้ตะขอนะคุณพี่กันพิชา
ลงลาลง
ตะขอแต่
เขาจะลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นเสร็จเขาจะไม่ให้คนลงจากคอเขานะครับ
ตะขอ
ดูมีการเหลือกไปมอง
1,111 บาท โอเคนะฮะ
เหลือกไปมองนะครับเหลือกหาคนเล่นด้วยครับ
อะไร ต่อไปเอาอะไรครับ ต่อไปเอาอะไรดีครับพี่เอาแบบ
โอ้
ตะกรุดไปกี่ดอกละ1
ตาย
2 3 ตะกรุดนะครับ
โอ้ เออ อ่า
ของน้องเมษาอีกดอกหนึ่งนะครับ
อ่า เออ
ของน้องเมษาอีกดอกหนึ่งช่วยกด
เออ เอาทำอะไรกัน อ่า
ไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เออ เออ เออเออ
และให้คนนำช่วยเหลือช้างตกงานนะครับ
เอา ขอบคุณนะครับ FC ที่เม้นต์นะฮะท่านใดดูอยู่ก็สามารถ
อันนี้เป็นโครงการของรายการที่เป็น
เม้นต์นะฮะบอกความรู้สึกได้ครับผม
นี้ เริ่มได้ครับ เริ่มได้ครับ
เออเออ
ไอชื่น เริ่ม เอานะครับเริ่มได้ครับอันนี้
โอ้พันงาไว้เลย
เริ่มได้ครับอันนี้เริ่ม
พันงาไว้ครับ
ท่านคุณพี่การนะครับคุณพี่แคปหน้าจอแล้วก็
บักขี้ดื้อบักขี้ดื้อ อืม
ทักเข้ามายังเพจผมหน่อยครับเพราะว่าผมจะได้แบบส่งที่จริงเบอร์โทรของพี่ส่งให้ในเพจด้วยนะฮะ
อืม อืม อ่า เออทำอะไรเอ้า โอ้ม้วนครับม้วน
รอนะครับรองากระเด็นนะครับงากระเด็น
มีการประมูลนะฮะงากระเด็นของน้องบัวบานด้วยนะครับ
งากระเด็นบัวบานนะครับ ใช้เวลาแค่ 2 นาทีเริ่มได้ครับ
เพื่อนำรายได้ทั้งหมดเนี่ยไปช่วยเหลือครับช่วยเหลือ
กระเด็นครับ เรซินกระเด็น
น้องๆช้างนะครับที่ตกงาน
เรซินกระเด็น
นะ
บัวบานอ่ะ
คุณตาลุนก็มาด้วยคุณตาลุนเข้ามาด้วยครับ
มาดิ
คุณตาลุนก็มานะฮะ
ผมว่าไหนแน่หนึ่งมากกระเด็นบัวบานเนี่ยทุกเสียแน่
ปลุกเสกแค่ไหน
ฮะออกโดนแล้ว
ปลุกเสกแค่ไหนเร็ว
เสียแน่
<laughs> คุณตาลุนจะปลุกเสก
ไหนก็ได้ครับ
อาจารย์มีความสุขมากเลยน้องบัวบานเนี่ยนะครับท่านใดรับชมอยู่ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม1ติดตาม ช่องน้องใหม่นะครับบัวบานแฟมิลี่หน่อยนะ
9 บาท ช่วยเหลือช้างตกงานเวลาผ่านไปแล้วเกือบ
อาจ จะเล่นกันเล่นกัน เขาชอบนะครับ
จมบนเห็นแน่
ถ้าเขาเห็นศิษย์เสกมาเนี่ยเขาจะนอนลงเลยครับให้
จมบน
ศิษย์กับเสกนี่โอ้
อันนี้คือ
ให้ศิษย์กับเสกนี่ขึ้นไปเล่นบนตัวเขาครับเป็นความชอบของน้องบัวบานนะ
รายได้ กี่บาทแล้ว599
เขาก็จะลุกนะครับ
600โอ้600เดี๋ยวทุกอย่างที่เดี๋ยวให้ตาแก
ลีลาลีลาครับลุกขึ้นแล้ว พอจะลุกขึ้นนะครับศิษย์ก็จะหนี
1 นาทีกับอีก20 วินาทีนะครับประมาณนั้น
โอ้ย
อันนี้นะครับของน้องมี
เอ้า เอ้า
ไม่สามารถถือว่าได้ไปแล้ว
เอ้า เฮ้ย เฮ้ยหมานี่หว่า
ยาวอันยา
เอ้า
เย็นไปยา
ปักหนึ่ง ก็อันนี้โอ้โห
เออ
การลงเลยภาษาไทยแล้วนะ
ให้บัวตูมกับ
สามารถแคปหน้าจอแล้ว
บัวหลวงเล่นน้ำแน่
ได้เราประมูลได้แล้วก็โอนเงินตามนี้เพราะว่าไปเปิด
อ้าวจะลุกแล้วครับจะลุกแล้วจะลุกแล้ว
ไล่อีก
ปึ๊บอ้าวเขาก็ลงหนีซ้ำไอ้บัวตูมบัวลอยนะอยากเล่นด้วยครับ
ไปครับผมทำมา
9 8 7 6 5 4 3 2
เล่นกัน
1 0
เออ น็อกแล้วบัวบาน โอ้โหเล่นกันครับโอ้โห พี่น้องเล่นกันนะครับอย่างมีความสุขเอ้าเพรุ่น
ราคา
มาเล่นน้ำสางนะบ่ มาเล่นน้ำสางนะบ่
คุณที่ตามแคปหน้าจอแล้วนะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรสลิปในการโอนไป
โอ้ถึงไงทองอะไรเอ้ย
นะครับเพื่อการกุศลอันนี้รายได้ทั้งหมด
เอาหอมแก้มเนี่ยหอมแก้มเนี่ย
แล้ว
หอมแก้มไว้ด้วย
พันแล้วก็
เออเล่นกันแต่น้อยนะครับ
ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากการตก
เฮ้ย
ตาไหล
น้ำตาไหล
โอ้ยซึ่ง
ห้องไห้ซึ้งบ่
โอเคเนาะ
ซึ้งมีคนเล่นน้ำ ซึ้งแห้ง
นี่คืออะไร
เออซึ้งแห้งท่านใดอยากร่วมประมูลนะฮะ งากระเด็นน้องบัวบานนะเข้าไปร่วมประมูลได้นะครับที่เพจบัวบาน FC นะครับ
อยากเจ้าคนนี้เอาไปยิบไปนู่นเนาะ
โอ้ ฝากหอมด้วยสิทธิ์ FC ฝากหอมแก้ม เออหอมแก้ม
เหลืออะไรอีก
จุ๊บ
เหลืออะไรอีก
จับมือจับมือหน่อย
อุ้ยเหลือกล้วยเมื่อกี้400ครับผม
แล้วกล้วยตะกี้สีละ
400ครับจำได้อยู่ กล้วย
เข้าไปแล้ว
400ครับ
เข้าไปแล้ว
ที่ตัวแล้วกล้วย400เอาซิ
ชิ
ไปสร้างกล้วย400บาท ตาลุนหัวเราะกล้วย งงเลย
เอองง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 ง
อรุณนั่งหัวเราะอยู่แล้ว
เอามาให้สางเลยเอามาให้สางเลย
มีอะไรมาประมูลไหม
เอามาให้เลย เอามาให้น้องเลย
จะเอาสร้อยคอทองคำหนัก5 บาทมาประมูลแล้ว
โอ้โหโอ้โหทุกครั้งที่ประมูลนะฮะน้องบันจะได้กินกล้วยเยอะนะ เพราะว่า FC จะเรียกร้องกล้วยน้องบันกินหน่อยอย่างนี้นะครับเราก็จะเอากล้วยให้น้องบัวบานกิน
ครับ
ชื่อว่าเพจบัวบาน FC ครับบัวบานเป็นภาษาไทยครับ FC เป็นภาษา
เฮ้ยรุ่นจะไปไหน
อังกฤษครับ
จะมาดีก่อน ปลุกเสกให้แน่
<laughs>
ปลุกเสกแน่เร็ว ขอปลุกเสกแต่กูเห็นคนแน่ เออประมูลมาหันไปเร็วเร็วเร็ว สั่งตรงหน้าเร็วเร็วเร็วเธอไปได้หนึ่งไหมเข้าเดียว เออมาเร็วเร็วนี่ไงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอา หมาก็อยากกินด้วยนะครับ
แต่ว่าน่าจะออกไปประมาณ
อิ่มไหมลูก อิ่มไหม
แป๊บนึงไงช่วยช้างตกมาเลย
อยากกอดบัวบาน แต่ว่าเวลาเขาลุกขึ้นนี่เขาทำใส่นะฮะ เขาจะทำใส่สิทธิ์กับเสกนะครับ
ต้องคนดังลีลามากดังเฮ้ยเจ๊ เอาปุ๊บตื่น
ส่งตรง อะไรนะ
ตามครับ
ส่งตรงปาก หน่อยเวลา
รายได้
อะไรเวลาเคี้ยวอ่ะ <laughs> เอา
ถามเยอะเลยว่าของชายทองไปมีอะไรบ้าง
อยู่ต่างประเทศทำไมไม่เห็นอ๋อต่างประเทศไม่เห็นก็ผมเพราะว่าต่างประเทศเราปิดการมองเห็นไว้ครับ โอ้
โอ้โห
ดูไปดูข้างหน้าครับเขาทำอะไรกัน
ประมูลกี่ดอกดีคุณตา
ขอซื้อกล้วยให้บัวบาน100 บาท
หักคอ
เฮ้ย บัว
อุ้ยหาเดือด
บ้านี่ไหม ไปหาตีมา
มาไปเรียนกับยา
กลัวแล้ว
ไอเออเลยโดนจนได้ เหยียบหางหมา
นี่เอานี่เอา
เหยียบหางหมาไว้ นี่แหละเออเลย เออเลยมาอยู่ใกล้เขาทำไมรู้ว่าเขาตัวใหญ่ เออ ดู เฮ้ยคนออกคนออก
โอมจิคุณก็อยู่ลีลาชาติ
โอ้ยสงสารเออเลยนะครับ
มา
เออ
มา
คือเขาถอยหลังมาเหยียบพอดีครับเออเหลือไม่รู้ขอซื้อกล้วยให้บัวบานด้วยคนค่ะได้ครับผม ซิดเอากล้วยมาละ หวีหนึ่งเอามา
ขึ้นเป็นต้น
หมาเป็นยังไงครับ หมาก็
ผมมั่ง
นี่ครับปกตินู่นอยู่นู่นแล้ว
เอาหอมมาหอมมาหอม
ไอเออเหลืออยู่นู่นแล้ว
หอมมาหอมมา
หนีไกลจากบัวบานเลยเออเอ็งอย่าไปใกล้บัวบานเลย
คอย
นะมะปะทะนะเจตังนะนะมะปะทะนะเจตังนะนะมะ
กล้วยมาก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 
ปลุกเสกอยู่นะครับ
อามาอายุเจนัง
โอ้โหนี่ คุณตะลุนปลุกเสกให้อยู่นะครับ คุณตะลุนปลุกเสก คุณตะลุนก็มาช่วยนะครับตัดออกตัดออกดีๆตัดออกเอามีดตัดออก
แค่คุณตามานี่ก็เป็นกำลัง
นั่นเอามีดน้ำไอเจียวอะตัดออก ขอไอเจียวตัดมีดนะ
รวยมหารวยรวยเป็นจิตรวยเป็นใจจิตใจมองหา
ไฟเจียวตัดมี
ขอไอเจียวเอามีดมาตัด
เก่งกระสังต่างอันง่ายเก่งใจป่าป่าอันเงินเป็น
โอเคนะครับเดี๋ยวผม ไปช่วยเขา ขาหักไหมไม่หักครับผมเหยียบหางเหยียบปลายหางครับ เหยียบปลายหาง
ต่อไปไปแปรงฟันล้างหน้าแล้ว
เดี๋ยวไปช่วยคุณตาลุน ไลฟ์สดช่วยน้องเสือไลฟ์สดก่อนนะครับ
เอาครับ เริ่มครับเริ่มครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
เริ่มครับโอ้โห
ขายดีนะหางสั่งขายดีนะ